สวัสดีครับ วันนี้ผมพี่มินนะครับจากเพจ Consensus นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงส่วนเสริมใหม่ล่าสุดนะครับ Ashes of Outland นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในส่วนเสริมเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ในส่วนเสริมใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับจะมีคลาสใหม่ก็คือเป็นคลาส Demon Hunter นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผู้เล่นจะต้องเล่นผ่านบทนำก่อน ซึ่งบทนำเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ด่าน พอเราปลดหมดแล้ว สี่ ด่านนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเป็นคลาส Demon Hunter นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งมีพลังฮีโร่ก็คือว่าร่ายหนึ่งบวกพลังโจมตีหนึ่งนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีการ์ดฟรีให้อีก สามสิบ ใบนะครับ แล้วก็มี deck เริ่มต้นให้ด้วย ต่อมานะครับ ผมจะพามาดู keyword ใหม่นะครับในส่วนเสริมนี้นะครับ ก็คือ keyword ว่าผ่าเหล่า ซึ่งจะเป็น keyword พิเศษสำหรับเฉพาะคลาส Demon Hunter เท่านั้น โดย keyword เหล่านี้ผมได้ทำการรวบรวมมาแล้วจะมีอยู่ทั้งหมด หก ใบ ดังในรูปต่อไปนี้นะครับ ซึ่ง keyword เนี้นะครับผู้เล่นจะได้รับความสามารถผ่าเหล่าเมื่อเล่นการ์ดเหล่านี้ ในขณะที่เป็นการ์ดที่อยู่ใบซ้ายสุดหรือขวาสุดบนมือเราเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นพลส่งสารใบแรกเนี่ยนะครับไล่หนึ่งนะครับได้สองทับหนึ่งนะฮะถ้าใบนี้นะครับอยู่ซ้ายสุดของมือเราหรืออยู่ขวาสุดของมือเรา เมื่อเราลงไปเราจะได้จั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบ ซึ่งจะเห็นได้ว่าความสามารถผ่าเหล่านี้ดีมากๆนะครับ ดูอย่างใบอื่น อย่างเช่นกลืนกินเวทมนต์อย่างเงี้ยนะครับไล่หนึ่งนะครับผนึกความสามารถ minion หนึ่งตัวไม่พอ ถ้าเราสามารถทำผ่าเหลาได้อีก เราก็จะได้จั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบ มีอะไรอีกนะฮะมีเนตรสัมผัสวิญญาณ ใบเนี้ยไล่สองจั่วการ์ดหนึ่งใบอยู่แล้ว แต่ถ้าเราทำผ่าเราได้อีก เราจะจั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งใบ กลายเป็นไล่สองได้สองใบ ถือว่าสุดยอดมากๆนะ ต่อมาเป็นไล่สามลำแสงดวงตานะครับ ใบนี้ก็เก่งมากๆนะครับ ใบนี้นะครับสูบชีวิตโดยสร้างความเสียหายสามแต้มให้กับ minion หนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าทำผ่านเราได้นะครับ จะมีค่าไล่ลดลงเหลือเป็นหนึ่งนะฮะ เมื่อก่อนเก่งกว่านี้ก็คือเป็นศูนย์ด้วยซ้ำไปนะครับ อ่ามีใบอื่นอีกมีอะไรฮะ ใบต่อมาเป็น minion ไล่สี่นะครับ จู่โจม แต่ถ้าทำผ่าเราได้นะครับ จะได้รับคงกระพันด้วยใน turn นี้ ก็เรียกว่าลงมาปุ๊บโจมตีได้เลยนะฮะ คงกระพันนี้ก็คือไม่ตายแน่นอนนะฮะ ถือว่าสุดยอดมากๆ และใบสุดท้ายเนี่ยสุดยอดที่สุดนะครับ ก็คือกะโหลกของกูดานนะครับ ใบเนี่ยไล่หกนะฮะ จั่วการ์ดสามใบนะฮะ ถ้าทำผ่านเราได้ใบที่จั่วขึ้นมานะสามใบนั้นน่ะจะมีค่าไล่ลดลงใบละสามถือว่าแบบสุดยอดมากๆนะ เมื่อก่อนค่าไล่แค่ห้าเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้เพิ่มเป็นหกแล้ว แต่โดยรวมแล้วผ่าเราก็ยังถือว่าเป็นความสามารถที่ว่าสุดยอดมากๆนะครับ ก็ยังทำให้ deck Demon Hunter เนี่ยเก่งมากๆนะ ต่อมาเรามาดู keyword ต่อมานะครับ ก็คือพรายระดับตำนานนะครับ ซึ่งเป็น keyword ใหม่ของส่วนเสริมนี้เหมือนกันนะครับ โดยพรายระดับตำนานนะครับ ผมได้ทำการรวบรวมมาแล้ว มันจะมีทั้งหมดอยู่ เก้า ใบนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดระดับตำนานทั้งหมดนะครับ โดยความสามารถของพรายระดับตำนานก็คือว่า จะเป็น minion ที่เมื่อลงมาแล้วและตายนะครับ จะสลับการ์ดของตัวเองนะครับ ที่เป็นร่างอัปเกรดนะครับ เข้าสู่ในกองนะครับ อ่า มาดูเริ่มตัวแรกเลยนะครับ อย่างเช่นนะฮะ minion ของ Druid นะครับ ไล่สาม สามทับสี่นะครับ เมื่อตายเห็นไหมครับ จะสลับมัดชิปเปิลพลายนะครับ เข้ากอง จะสังเกตเห็นว่าร่างที่ตายเข้ากองจะเก่งมากๆนะครับ ไล่สิบยั่วยุเก้าทับเก้าแถมสามารถเรียกยักษ์เห็ดเก้าทับเก้าที่มียั่วยุหรือจู่โจมออกมาได้อีก โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ มาดูใบอื่นๆบ้างนะครับ Sixer สุดยอดนักล่านะ เมื่อตายก็เหมือนกันก็จะเรียก Sixer Prime นะ ไล่แปด สี่ทับสี่ มีจู่โจมลงมาแล้วจะก๊อปปี้ร่างของ minion ตัวนี้ออกมาอีกสามตัว โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ มีอะไรอีกครับ มีอย่างเช่นของ Mage นะครับ ไล่สอง สามทับสองนะครับ มีเมื่อตายก็เหมือนกันเห็นไหมจะสลับ Solarian Prime นะครับ เข้ากอง Solarian Prime ก็เก่งมากๆ ไล่เจ็ดนะครับ เจ็ดทับเจ็ด เมื่อลงมานะครับ จะจะสุ่มร่ายเวทมนต์ของ Mage นะครับ ห้าใบนะครับ โดยเลือกศัตรูเป็นเป้าหมายถ้าเป็นไปได้ ใบต่อมานะ ใบที่สี่ก็คือใบของ Paladin นะครับ ไล่สอง สองทับหนึ่ง เมื่อตายก็จะสลับ Merger Girl Prime นะครับ เข้ากอง Merger Girl Prime เก่งมากนะครับ ก็คือไล่แปดนะครับ หกทับสาม มีโล่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อลงมานะครับ จะสุ่มเรียก Murloc สี่ตัวนะครับ โดยการมอบโล่ศักดิ์สิทธิ์ให้กับพวกมันอีก โอ้โห คือลงมาตัวเดียวเต็มสนามเลยนะครับ สุดยอดมากๆ มีใบอะไรอีกนะครับ ดูต่อมานะครับ อย่างเป็นของ Priest บ้างแล้วกันนะฮะ ก็ไล่หนึ่งนะฮะ ได้หนึ่งทับสาม เมื่อตายจะสับ Resikovery Prime นะครับ เข้ากอง ตัวนี้ก็เก่งมากๆนะ ไล่เจ็ด หกทับแปด มียั่วยุ มีสูบเลือด ไม่ตกเป็นเป้าหมายของเวทมนต์ และพลังโจมตีของผู้เล่นอื่น ตัวนี้ก็สุดยอดมากๆนะฮะ มาดูของ Rogue บ้างนะครับ ไล่สามนะฮะ สามทับสี่ อัคมานะฮะ ตัวนี้ก็เก่งเลยครับ เมื่อลงมาจะซ่อนตัวนะครับ แล้วก็เมื่อตายจะสลับอัคมาพลายเข้ากอง สังเกตอัคมาพลายนะครับ ตัวนี้สุดยอดเหมือนกันก็คือไล่หก หกทับหกนะฮะ ซ่อนตัวไม่พอแต่แบบเป็นซ่อนตัวแบบอย่างถาวรนะครับ ก็คือลงมานี่ไม่มีใครสามารถที่จะตีได้เลยนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะเป็นของ Warrior นะครับ ก็คือเป็นคาการ์ดนะฮะ ซึ่งพอตายก็จะได้เป็นคาการ์ดพายเนี่ยนะครับ เก่งมากๆนะครับ ก็คือไล่แปดนะเป็นสิบทับสิบนะฮะ จู่โจม ทุกๆครั้งที่มิน minion ตัวนี้นะครับ โจมตีและฆ่า minion ได้นะ จะได้รับเกราะตั้งสิบนะฮะ โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ สำหรับการ์ดพลายระดับตำนานนะ ซึ่งน่าสนใจมากๆนะ ต่อมามาดู keyword สุดท้ายนะครับ ก็คือ keyword คำว่าจำศีลนะครับ จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะครับ โดยเมื่อเล่นการ์ดเหล่านี้นะครับ จะต้องจำศีลเป็นเวลาสอง turn จำศีลก็คือจะไม่มีใครสามารถทำอะไรได้เลย ก็คือต้องรอนะครับ ไม่สามารถจะตี ไม่สามารถจะทำอะไรได้นะครับ สอง turn แต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อครบสอง turn นะครับ มันจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับปล่อยความสามารถพิเศษที่ระบุไว้นะครับ อย่างเช่นผมจะมาลองไล่ดูทีละใบแบบเร็วๆนะฮะ อย่างเช่นใบที่ผมชอบมากคือใบนี้ครับ เป็นใบของ Demon นะครับ เป็นใบของ Demon Hunter นะครับ ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่ที่ถือว่าโกงมากๆนะก็คือแอนเทนถูกจองจำนะครับ เมื่อก่อนมันมีค่าไล่ห้าแต่โดน nerf ไปเป็นค่าไล่หกนะครับ ก็คือเมื่อลงมานะฮะจะต้องจำศีลสอง turn แต่เมื่อครบสอง turn เมื่อไหร่นะครับ จะสุ่มสร้างความเสียหายสิบ damage แบบสุ่มนะครับ อันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ก็คือเมื่อตื่นมาปุ๊บจะยิงปุ๊บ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 สิบ damage นะฮะ พลังกับเลือดของเขาสิบทับหกนะครับ ถือว่าแบบตัวนี้ถือว่าโกงมากๆนะครับ แล้วก็จะมีใบอื่นๆอีกนะครับ เนี่ยฮะตามนี้นะครับ อีก ทั้งหมดสิบเอ็ดใบนะครับ ก็คือใบเหล่านี้ จะต้องรอก่อนสอง turn แต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อตื่นขึ้นมาจะได้รับความสามารถพิเศษนะครับ อ่าแต่มีอีกใบหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับคำว่าจำศีลก็คือ Mael Shadow Song นะ ใบนี้ก็เป็น Legend ที่เก่งมากๆนะครับ ก็คือใบนี้ จะเลือก minion ได้หนึ่งตัว แล้วก็ minion นั้นจะต้องจำศีลสอง turn ถือว่าเป็น keyword หนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับในชุดนี้นะครับ ต่อมาจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็คือจะมี deck แจกฟรีครับ จะเริ่มแจกตั้งแต่ สิบแปด มีนา สองพันยี่สิบ นะครับ หรือว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้เข้าระบบตั้งแต่ สิบเก้า พฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ หรือประมาณ สี่ เดือนที่แล้ว ถ้าใครรู้ตัวว่า สี่ เดือนที่แล้วยังไม่ได้เข้านะครับ คุณมีสิทธิ์ได้รับ deck ฟรีนะครับ ซึ่งจะจำกัดนะครับหนึ่ง deck ต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราต้องมาดูกันก่อนว่าที่เขาแจกเนี่ยเขาให้ deck อะไรบ้างนะครับ ผมสรุปรวบรวมมานะครับ มีทั้งหมด เก้า deck นะครับ อ่า มาลองดูทีละ deck นะครับ ซึ่งผมได้ดูแล้วทั้ง เก้า deck นะครับ ก็ถือว่าเป็น deck ที่ดีสำหรับผู้เล่นใหม่เลยครับ ทุก deck เลยใช้ได้หมดนะครับ อย่างเช่นอันแรกก็คือ Token Dude อ่า นี่ก็ดีนะ สอง เป็น Quest Hunter สาม เป็น Highlander Mage สี่ เป็น Pure Paladin ห้า เป็น Priest ชุบนะครับ หก ก็เป็นกระคอน Rogue นะครับ เจ็ด เป็นกระคอน Shaman แปด เป็นกระคอน Warlock เก้า เป็น Pirate Warrior นะ ซึ่งผมดูแล้วทั้ง เก้า deck เนี่ยเล่นได้เลยนะ แล้วเราได้ฟรีด้วย งั้นเป็นช่วงที่ดีมากๆนะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ผู้เล่นใหม่นะ หรือผู้เล่นที่ห่างหายไปแล้วเกิน สี่ เดือนขึ้นไปนะฮะ จะได้กลับมาเล่น แล้วก็ได้เล่น deck ที่ดีๆนะครับ ต่อมาผมได้ซื้อชุด Mega Pack ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิด Mega Pack แล้วกัน อ่า เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมมี Mega Pack นะครับ อยู่ เก้าสิบ ซอง เดี๋ยวมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันกับผมนะครับ ว่าผมจะได้ Legend กี่ใบนะครับ มาลุ้น โอ้ ได้ Legend แล้วครับ ใบแรกเป็นของ Rogue นะครับ โอเค ก็โอเคครับ Legend ใบแรก สิบซองได้มาหนึ่งใบ โอเค ต่อเนื่องนะครับ ลุย โอ้ได้เรียบร้อยได้ ได้พายระดับตำนานตัวแรกนะครับโอเคแต่ว่าเป็นใบที่สองนะครับที่ผมเปิดเก้าสิบซองนะครับตอนนี้ได้เป็นใบที่สองอยู่นะครับสุดยอดมากๆโอเค โอเคณจุดนี้ผมเปิดมาครึ่งหนึ่งแล้วสี่สิบห้าซองได้สอง legend ก็ยังไม่ค่อย happy เท่าไหร่แต่โอเคลุยต่อนะครับ โอ้ได้อีกใบนะครับ แหมได้เป็นใบจำศีลนะครับคราวนี้โอเค legend ใบที่สามโอเคต่อนะครับตอนนี้ได้สามใบแล้วจากเก้าสิบซอง ใบที่สี่มาแล้วโอ้โหใบนี้เก่งด้วยนะครับ เป็น ใบนี้เก่งด้วยนะครับเป็นคาคาสพลานนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆใบที่สี่แล้วนะครับโอเคลุยต่อ ตอนสุดท้ายครับ ไป โอ้สรุป โอเคสรุปนะครับเมื่อกี้เก้าสิบซองผมได้ Legend สี่ใบไม่เป็นไรจากสถิติก็คือประมาณยี่สิบซองได้หนึ่งใบก็โอเคอยู่นะครับ ก็ยี่สิบซองได้หนึ่งใบงั้นเดี๋ยวผมเปิดอีกสักสิบซองอาจจะได้อีกสักใบหนึ่งนะฮะ <laughs> ต่อมาเรามาดู deck ที่น่าสนใจบ้างนะครับตั้งแต่เปิดชุดใหม่มาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า deck ที่น่าสนใจตอนนี้หนีไม่พ้น deck นี้จริงๆนะครับผมเลยหยิบมาดูนะฮะก็คือ Tempo Demon Hunter นะครับจากการที่ผมดูนะฮะจากสตรีมเมอร์หลายๆท่านที่เล่นนะฮะตอนนี้ก็คือ deck เนี่ยเป็น deck ที่มี win rate ดีที่สุดนะครับจากในเว็บไซต์ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกิดขึ้นได้ยากมากๆที่จะมี deck อะไร deck หนึ่งที่มี win rate ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะอะไรนะเพราะว่า deck เนี่ย Demon Hunter นะเป็น deck ที่ บุกแบบหนักหน่วงมากๆเราเดี๋ยวลองมาดูการ์ดนะครับ แต่ละใบนะมีการ์ดอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะฮะคือไล่ดูทีละใบเลยก็ได้สิบห้าใบนะครับอย่างเช่นใบแรกนะครับ ไล่ศูนย์นะครับฟาดฟันซ้ำสองมันฟาดฟันซ้ำสองจริงๆนะเพราะว่ามันมอบพลังโจมตีหนึ่ง ใน turn นี้นะครับไม่พอยังมอบได้ถึงสองครั้งนะโดยที่ไล่ศูนย์ เรามี hero power ที่จ่ายหนึ่งแล้วไม่พอที่จะปั๊มพลังโจมตีหนึ่งแล้วยังมีใบนี้อีกที่จะให้เราปั๊มแล้วมีทั้งสองใบนะฮะ เพิ่มพลังโจมตีซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงเลย ต่อมาใบที่ไล่หนึ่งและได้สองทับหนึ่งไม่พอมีผ่าเราอีกนะฮะซึ่งไอความสามารถผ่าเราเนี่ยนะครับที่มีอยู่หกใบเนี่ยนะมันเป็นจุดเด่นมากๆของ deck Demon Hunter นะครับก็คือ ถ้าเราใช้ความสามารถผ่านเราได้เนี่ยนะครับมันจะได้เปรียบมากๆอย่างเช่นใบนี้นะครับถ้าอยู่ใบซ้ายสุดหรือขวาสุดนะครับของใบแล้วลงใบนี้ไปได้จั่วเพิ่มใบหนึ่งนะฮะ ถือว่าเป็นใบไล่หนึ่งที่เก่งมากๆก็คือเติมเกมได้ตลอดทั้งเกมนะฮะมีตัวอะไรอีกนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าเก่งนะไล่หนึ่งได้สองทับสองนะ ไล่หนึ่งได้สองทับสองเนี่ยไม่ธรรมดานะถือว่าเก่งมากนะและไม่พอถ้าฮีโร่เราโจมตีนะ เราได้รับอีกเป็นสามทับสองนะ ถือว่าไล่หนึ่งแล้วได้สามทับสองถือว่าเก่งมากๆซึ่ง deck เนี้ย Demon Hunter มันตีได้แทบจะตลอดเวลาอยู่แล้วถูกไหมครับเท่ากับว่าเราจ่ายหนึ่ง เพิ่มพลังโจมตีนะฮะหลังจากนั้นเราก็ตีใช่ไหม Hero Power เราจากนั้นลงใบนี้มาได้เป็นสามทับสองถือว่าโกงมากๆนะมีอะไรอีกฮะ ตัวนี้ลงมาคำรามนะครับได้รับพลังโจมตีบวกหนึ่งและจู่โจมบวกหนึ่งถ้าฮีโร่ของโจมโจมตีไปแล้วใน turn นี้ซึ่ง โจมตีได้อยู่แล้วครับ ถูกไหมเพราะว่าเรามี Hero Power ไล่หนึ่งแล้วก็ตีได้อยู่แล้วแล้วก็ลงใบนี้มาได้เป็นอะไรครับได้เป็นสี่ทับสองจู่โจมโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับมีอะไรอีกนะ มอบบวกสองพลังโจมตีให้ฮีโร่ของเราแล้วก็จั่วอีกนะฮะเติมเกมไม่พอแถมตีได้อีกนะฮะมีอะไรอีกมาดูเรื่อยๆนะครับใบนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับเป็นใบเรียกระบำสามดาบเพราะว่าอะไรครับเพราะใบนี้จะสุ่มเอาพลังโจมตีของฮีโร่เรานะสุ่มยิงกับ minion ของฝ่ายตรงข้ามสามตัวนะฮะ ใบนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเพราะเราปั๊มพลังโจมตีเราได้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ใช้ใบนี้เพื่อเคลียร์ฝั่งตรงข้ามนะฮะ มีอะไรอีกฮะ มีอาวุธอีกนะฮะ ไล่สองได้หนึ่งทับสองและได้เดดวิงหนึ่งทับหนึ่งบนสนามอีกสองตัวนะไปยืนบนบอร์ดนะฮะโอ้สุดยอดมากๆนะครับ ต่อมาใบนี้ไล่สามดาบศึกอันดราคีนะครับ ใบนี้ก็ดีมากๆนะครับใบนี้ถูก nerf แล้วนะครับจาก ไล่สามได้สองทับสามใช่ไหมเป็นไล่สามได้สองทับสองนะครับ มีสูบเลือดนะครับ deck เนี่ยเนื่องจากเป็น deck ที่บุกหนักหน่วงเอาตัวเองเข้าไปแลกนะงั้นการที่มีสูบเลือดอยู่ใน deck ก็จะช่วยให้เพิ่มพลังให้เราไม่ได้ตายได้ไวๆนะครับเราก็จะมีโอกาสแลกกับคู่ต่อสู้ได้มากยิ่งขึ้นนะฮะคือมันถือว่าครบเครื่องมากๆตีหนักนะฮะ เพิ่มเลือดจั่วการ์ดนะครับ minion ก็แข็งโอ้โหถือว่าสุดยอดนะครับ ต่อมานะครับใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ดีมากๆนะครับลำแสงดวงตานะครับถือว่าเป็นใบที่แบบเป็นใบผ่าเหลาด้วยนะครับสูบเลือด สร้าง damage สามให้กับ minion หนึ่งตัวใช่ไหมครับถ้าผ่าเหลาได้จะได้ค่าไล่เป็นหนึ่งนะฮะเนื่องจากโดน nerf ไปแล้วนะครับใบนี้นะฮะ ก็ยังถือว่าดีอยู่ดีครับเก่งมากๆนะครับ ต่อมามีอะไรอีกฮะ มี ใบนี้ถือว่าโหดมากๆนะครับก็คือเราลงมาแล้วเราใช้ใบซ้ายหรือใบขวาใช้ไปเรื่อยๆก็ได้นะ มันก็จะที่ขอให้แค่อยู่ใบซ้ายสุดหรือขวาสุดก็จะสร้าง damage หนึ่ง damage ต่อหนึ่งใบที่เราใช้ งั้นถ้าเราใช้ใบใบใบมันก็เป็นใบเคลียร์อีกใบหนึ่งนะฮะ มีอะไรอีก มีอีกตัวหนึ่งฮะมินเจีย minion ระดับตำนานอีกบุกทะลวงฮะแล้วไม่พอลงมาบุกทะลวงไม่พอ การโจมตีทั้งหมดของฝ่ายคุณนะไม่สนยั่วยุหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าฝั่งตรงข้ามลงยั่วยุมาเต็มไปหมดคุณก็ไม่ต้องกลัวคุณก็บุกตีหน้าฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะฮะตัวนี้ถือว่าโกงเลยอีกตัวหนึ่งนะครับไมเอลนะไล่สี่ตัวนี้ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะลงมาแล้วจองจำ minion ฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งตัวก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามจำศีลได้หนึ่งหนึ่งตัวนะสอง turn แต่ที่โกงสุดๆสำหรับผมเลยนะก็คือตัวนี้ครับโดน nerf ไปแล้วจากค่าร่ายห้าเป็นค่าร่ายหกนะครับแต่มันก็ยังเก่งอยู่ดีคือเราลงค่าร่ายหกมาปุ๊บเราโดนจองจำสอง turn ครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามมันตื่นขึ้นมาปุ๊บมันจะสุ่มยิง damage ทันทีสิบ damage แบบสุ่มใส่ฝ่ายตรงข้าม แค่มันตื่นขึ้นมาก็โกงมากๆแล้วและสิ่งที่มันโกงกว่านั้นก็คือว่ามันมีพลังโจมตีสิบทับหก สิบทับหกนะครับ เนี่ยตัวนี้ไม่ถือว่าไม่ธรรมดาตัวนี้ถือว่าโกงมากๆนะฮะ มีอะไรอีกนะ มี legend อีกใบหนึ่งครับปีศาจจำแลงใบนี้ก็ดีไล่ห้าใช่ครับ เสร็จแล้วเราสามารถยิงเวทนะครับ สร้างความเสียหายห้าแต้มนะครับและยิงได้สองครั้งคิดดูครับ ยิงได้สองครั้งก็สิบ damage แล้วนะครับใบนี้ก็ไม่ใบนี้ก็โกงอีกใบหนึ่งนะครับ มีอะไรอีกนะครับตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับก็คือถ้า ค่าร่ายห้า เจ็ดทับสี่ใช่ไหมแต่ว่าที่มันโกงก็คือว่าถ้าใน turn เนี้ย ถ้าเราตีไปแล้วใน turn นี้ครับมันจะสามารถยิง damage ได้อีกได้อีกสี่ damage ลงมาแค่เจ็ดทับสี่ก็โหดแล้วแถมยิงได้อีกสี่ damage โอ้โห ใบนี้ก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับ และอีกใบหนึ่งใบนี้ก็ถือว่าเป็นใบโกงแล้วหัวกะโหลกกุนดานเนี่ยครับใบนี้โกงมากๆเพราะว่าอะไรตอนนี้ค่าร่ายห้าใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้โดน nerf ไปแล้วนะครับก็เป็นค่าร่ายหกนะครับแต่ใบนี้ที่โกงก็คือร่ายหกจั่วสามใบไม่พอถ้าผ่านเราได้คืออยู่ขวาสุดหรือซ้ายสุดใบที่จั่วขึ้นมาสามใบลดค่าร่ายอีก ใบละสาม นี่สุดยอดมากๆเลยไม่ใช่ว่าแค่จั่วอย่างเดียวนะครับจั่วขึ้นมาแถมลดค่าร่ายอีกใบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่โกงนะครับและใบสุดท้ายนะครับร่ายเจ็ดนะครับนักบวชแห่งโทสะ ตัวนี้ก็เก่งอีกครับลงมาร่ายเจ็ดได้หกทับเจ็ดไม่พอตัว minion ก็แข็งแล้วไม่พอแถมยังสุ่มสร้าง damage หก damage แบบสุ่มให้ฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดอีกนะฮะจะสังเกตเห็นว่าอย่างที่ผมบอกไปนะคือเป็น deck ที่ยังไงทุกคนก็ควรจะลองนำมาเล่นดูนะครับ แต่ว่าถ้าคาดการ meta ในอนาคตเนี่ย ผมบอกเลยก็คือสำหรับความคิดของผมก็คือตอนนี้ Demon Hunter ก็ต้องเต็มไปหมด แต่ก็อาจจะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่พยายามจะพัฒนา deck นะครับเพื่อที่จะมาต่อกรกับ Demon Hunter นะครับ วันนี้ผมก็พูดไปถึงหลายๆเรื่องนะครับของส่วนเสริมใหม่นะครับยังไงถ้าอยากจะแลกเปลี่ยนหรือพูดคุยกันหรือติดตามผลงานนะครับก็ติดตามได้ที่เพจ Consensus นะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ